ในคลิปนี้จะอธิบายเรื่อง SOS แล้วก็ SOSOS ในการแข่งขันหมากกระดานนะครับ ก็มีคนเล่นทั้งหมดอยู่ แปด คนฝีมือก็เรียงตามตัวอักษรเลยนะครับ A เก่งสุดเจอใครก็ชนะหมด แล้วก็ B ก็เก่งรองลงมานะครับ คราวนี้ก็แข่งกัน สาม รอบนะครับ ปรากฏว่า A ก็ชนะรวดนะครับเป็นแชมป์ของรายการนี้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ คราวนี้ อีก สาม คนที่เหลือเนี่ยนะครับก็คือ C กับ B กับ D นะครับ ชนะคนละ สอง ครั้งเท่ากันนะครับคำถามคือแล้วใครคนจะได้เป็นที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ นะครับ เนื่องจากว่าชนะเท่ากันนะครับ มีคะแนนเท่ากันเนี่ยนะครับ ก็ไปดูที่ ค่าถัดไปคือ SOS นะครับ C เนี่ยมี SOS สูงสุดนะครับรองลงมาคือ B แล้วก็ D dog นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้ C ก็ได้ที่ สอง ถึงแม้ว่า C เนี่ยจะมีฝีมือน้อยกว่า B ก็ตามนะครับ คราวนี้ SOS เนี่ยคำนวณมาได้ยังไงนะครับ ก็มาดูชื่อย่อก่อนแล้วกันนะครับ SOS ย่อมาจาก Sum of Opponent Score นะครับ ก็คือว่า ต้องไปรู้ว่าเจอใครก่อนนะครับ เจอคู่แข่งคนไหนบ้าง แล้วก็เอาคะแนนเนี่ยของคู่แข่งทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ก็มาดู คะแนนของคู่แข่งดูนะครับ ก็ C นะครับเจอ DAG นะครับ D มี สอง คะแนน แล้วก็ A มี สาม คะแนน แล้วก็ G มี หนึ่ง คะแนนนะครับ รวมกันก็ได้เป็น หก นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เพราะ SOS ของ C ก็เป็น หก นะครับ ซึ่ง B นะครับก็เจอ จี เอฟ เอ นะครับ G หนึ่ง F เป็น หนึ่ง แล้วก็ A เป็น สาม นะครับ รวมกันก็ได้ ห้า นะครับ ก็เลยเนื่องจากว่า SOS เนี่ยของเขาเนี่ยแพ้ B แพ้ C ไปนะครับ ก็เลยได้เป็นที่ สาม ตอนนี้ถ้าเกิดว่า คะแนนเท่ากันนะครับ แล้วก็ SOS ก็เท่ากันอีกนะ เช่น G กับ F เนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูตัวถัดไปก็คือเรื่องของ SO SOS นะครับ ซึ่งก็ย่อมาจากตัวนี้ครับ Sum of Opponents SOS นะครับ ก็คือจะนำ SOS ของคู่แข่งที่เขาเจอมานะครับนำมารวมกันนะครับ เช่น G ก็จะเจอ บี เอส ซี นะครับ ก็นำ SOS ของ B นะครับของ H ของ C มารวมกันนะครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สิบสี่ คะแนนตามนี้นะครับ ส่วน F ก็ไปเจอ เอช บี ดี นะครับ H แล้วก็ B แล้วก็ D นะครับ ก็ได้เป็น สิบสอง คะแนนนะครับ ก็เลย ถือว่าอันดับก็จะสู้ G ไม่ได้นะครับ ทั้งที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย F เก่งกว่าเก่งกว่า G นะครับ